สวัสดีครับผมก้าครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในเกม Who Spy ใครเป็น Spy โอเค อืมอืมสังคมเอาได้เลย นี่ นี่ โอเค ไอรอนแมน เซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ ผมไทย นี่ โอเคนี้ โหวตเลย ผมโหวตผมเป็น นี่ผมไม่พูด ผมนะใช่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 ถูกไหม อ้าว Spy ผม spy เฮ้ย โอ้ ผมไม่พูดด้วย ไม่เป็น เย้ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ เฉย แล้วผมจะรู้ไหม ผมไม่ใช่เฉย Investigator โอเค อันนี้ว่า Blue Blue ผมจะตอบให้หนักเลย B
Hmm. Hmm. Maybe.
Blue Whale
Hmm. Maybe. Hmm. Maybe. Hmm. Maybe.
โอเค
Hmm. Maybe.
ผมจะตอบปลาวาฬสีน้ำเงิน เก่งไม่ได้ Get the imposter โอเค เฟลแล้วจึงต้องจอยอีกครั้ง โอเค มา มา มาดูมุมมอง ผมจะเอาเป็นมุมมอง
Hmm.
มันจะมีโนนี่
Maybe. Nope.
อ่านได้
Nope. Nope.
Discussion อืม จะบู โหวต for โหวตเอ้า ถ้าผมมันดูมุมมอง เห็น Robux ไหม เห็น Robux ไหม I know. โหวตเอา สิบสี่ สิบสาม ชาร์กบัว วิว วิวชา โอเคนี้ โอเคนี้ มันมันมันจะมีให้ลุ้น เกมนี้มันจะมีให้ลุ้น แล้ว โอเคนี้ Guess the imposter กล้าไหม แล้วคุณจะรู้ไหมว่าใคร มันใช้ได้คำ คำไม่สวยเลย นี้ โอเค คันทรี ไม่ตอบ ไม่ตอบเลย ไทยแลนด์ มันมี เตรียมตัว ฮาลาน ไทยแลนด์ เย้ มุสลิม สองสิบเอ็ด ถ้าไม่ไม่ใช่ผม สาว อะไร place อืมโอเคเกมนี้ง่ายๆ ประเทศอะไรก็ไม่ discussion เขาเป็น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  โอเคโอ้ is สปา โอเคนี่ มันเป็น spy ดูตอบอะไรก็ไม่รู้ โหวต โหวตเลยนี่เหรอคนนี้ เป็น no ไม่ spy ตอบไปเลยโหวตเอา เย้ โหวตไปเลยใช่ ใช่ ตอบประเทศปริศนา ตอบประเทศอะไรไม่รู้ ครับ ถ้าผมถ่ายถูก ใช่เลย ครับ ห้ามโหวต ผมกับทับจะเท่ากัน ไม่ใช่ ผมตอบประเทศไทย ใครโหวตผมเขาตอบประเทศอะไรก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผม อกแล้วว่าครับ ไม่ใช่ เอาไว้ ปวดหัว ซาอุดีอาระเบีย ไทยแลนด์ แล้วโหวต อ๋อผมก็ทายผิด แต่ไปโหวตทับแทนผมโหวต ผมตอบประเทศไทยส่วนเขาตอบประเทศปริศนา แล้วก็ตอบไปทำไม เหมือนจะทำเป็น เป็น impostor อยู่เลย Spy โอเค โอเค ผมรู้คนนี้เป็น spy แต่ผิด อ้าวทำเป็นทำเป็นโน ทำเป็นผมตอบได้ ทำเป็นผมตอบได้ Animal Shark อย่าตอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอีก พี่ ตอบง่ายจัง
Yeah, that makes sense.
Learn your dev ห้ามพูด พี่ เอ้ย เย้ โหลูกโหลูกโหทำเป็นไหม ผมทำเป็นไม่แต่ความจริงใช่ คนเดียวทำ ทำว่าแกล้งแต่ ตอบคำว่า ออก สมองน่าจะดีเกิน ไม่ใช่ O X เย่ออกก็เป็น ไม่ไม่ใช่เกม ผมทำเป็นผมฉลาด ไม่ใช่ เกรนบิ๊กเย่ แก้เก่งเก่ง ออกเซน โอเคผมเก่งเหรอเว้ย ยินอิส ยินอิส I แกแอนบีเก อืมก็ตอบออก แกล้งแกล้งแกล้ง ไม่โหวตไม่โหวต เย้ โหวตเป็น เย้ผมได้เป็น impostor ดีใจใช่ไหม แต่ ทำเป็นแกล้งเฉย พิมพ์ก็ ออกมี เย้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  ผมเป็น ผมเป็น impostor ผมเป็น เย้แกล้งแกล้งไปเลยผม โหวตคนที่ไม่ใช่อีก ว่าอะไรเอาง่ายๆ เย้ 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 เย้เย้ เย้ เย้ ผมชนะ อันนี้ยังไม่ประมูล เย้หนึ่งเย้ ผมขึ้นวิน ไม่เป็นไร ก็รู้ ก็รู้ ก็รู้เฉย โอเค is มา โอเค ผม ก็รู้ก็รู้ ก็รู้แต่ผม อ่ะ อีกแล้ว ผมทำเป็นตอบง่ายๆไม่แปลก อุ้ย ผมจะตอบเป็น
Nope.
ดิสนีย์ Must ทำเป็นไม่ตอบ เอ้า ไอ้ I don't I don't know คน ทำเป็นใหม่เด้อ อืม I don't know Movie ผมทำแกล้ง ผมกลับรู้ Movie คนสมัยจริง แกล้งว่ะ ปัจจินี่ อืมอืม อืม โหวตเอ้า ผลจะแกล้งกัน โหวต แต่ผมไม่โหวตครับ เขาพูด เขาพูดชื่อ ผมโหวตแทน แกล้งแกล้งไปเลย เย้เย้เย้ เย้เย้ นี่ โอเค ผมแพ้ โอเค โอเคเขารู้ ว่า ใช่ ตายแล้ว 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 โหเอาให้สงบ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้น ใช่มันมันจะขึ้นอย่างนี้ ไม่ ห้ามพูด คำนั้น I don't know ฮ่า แต่ไม่รู้อะ ผมไม่รู้หนัง ทำแกล้ง ผมทำแกล้งไม่รู้หนัง ผมจะทำแกล้งว่าไม่รู้หนังแต่ผมรู้ ผมแกล้งทำแกล้งไม่ว่าไม่ใช่ spy เอ็น คน ตกปลา อ่ะ นี่ จอบ เชฟ ก็ อืม โอเคนี้
What?
ฮะ ผมรู้ ด็อกเตอร์
Hmm. Maybe.
นี่เขารู้ หรือเขาแอบไปดู ใคร โอเค
Hmm.
ผมกำลังทายอยู่ดีผมอยากเล่น
Maybe.
ได้ โอเค อะไรด็อกเตอร์ อะไร ด็อกเตอร์ ไอ ไอเลย ไอเลย ไอเลยบอกพุทธ อะไรบอกฟุต แกล้ง ทู โล ผมแกล้งทำเป็นชอบผมชอบ Blox Fruits จริงผมชอบที่พลัง สโล โอเค โหวตเลย ผมรู้ตอบอะไรก็ไม่รู้ ห้ามโหวตผม เย่เย่โหวตโหวตไปเลย ผมเป็น investigator ทับเก้าเก้าศูนย์ห้า ไอ้น็อตลูก ทับ ทับเอ้าโหวตผมทำไม นี่แหละทับ ทับปาก เก้าศูนย์ศูนย์ห้าโหวตไป ผมรู้ตอบอะไรแปลกๆไม่เจอ ห้ามตอบ ใคร ผมดูผมดู ผมก็ไม่ได้เป็นสักที ฮ่า แมนนี่ Then had this word อ้าว ผม ห้ามโหวตผมเลยถ้าผมไม่ใช่ถ้าผมทำเป็น ผมทำเป็นชอบ Blox Fruits แต่ไม่ไม่มีผล ชอบ แกล้งไปตอบเจย นี่ ผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่ spy นี่แหละถ้าใครเป็นแอบเป็น spy คอมเมนต์มา ชนะไปแล้วรอบหนึ่ง โอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ล่ะ เหมือนมันกำลังจะเข้าอยู่ โอเคนี่ผมไม่มีผลอะไร เหมือนเหมือนว่ามีคนหนึ่งจะเป็น impostor แต่ผมเป็นได้ ผมทำแกล้งว่าตอบง่าย ผมนำแกล้งเป็นตอบง่าย ผมแกล้งผมเขียนว่า Blox Fruits เขานึกว่าเป็น spy แต่ไม่ โอเค เกมนี้ ถ้าใช่ Create a Game Tycoon ใช่ไหมผมผมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาสรุปให้ มันจะยากมากได้เดี๋ยวผมสรุปให้ ได้เดี๋ยวผมสรุปให้โอเค โอเคทีมเด็ก มืดประเภท โอเค เกมผมมาสรุปเกมนั้นให้ได้ ตอนนี้เมื่อ เกมนี้ใช่ไหม แต่ผมกลับไป เอาผิดเฉย ผมเขียน โอเค นี่ ผมแอบรู้ไหมว่าผมแอบอะไร ผมแอบแกล้ง โอเค สร้างเกม ซึ่งเกมนี้ผมจะเอาจริง โอเค โอเคได้ ซึ่ง ซึ่งจากที่สรุปแล้วใช่ไหม ถ้าตอนแรกคนโหวตผม มีคนโหวตว่าผมเป็น spy แต่บางทีโหวตแล้วไม่ใช่ ผมจะตอบง่าย ผมจะตอบ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ละ บ๊ายบาย จบแล้ว สนุกละกัน